โอเคครับ สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ของการแยกของงานงานก่อสร้างนะฮะ อันนี้จะเป็นงาน งาน consult งานตรวจสอบควบคุม การก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็น อี พี แยกย่อยของงาน consult นะฮะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง เรื่องงานสร้างบ้านก่อน อันนี้ เดี๋ยวนะฮะจะเราจะได้เห็น เอ บี ซี นะฮะหนึ่ง สอง สาม นี่คือลายผัง ลายผังของของของอาคาร อยากให้เห็นรูปเก่านะ รูปเก่าจะเป็นบ้าน เป็นบ้านเดี่ยวนะฮะบ้านเดี่ยว ขนาด พื้นที่อันนี้เดี๋ยวดูใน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  shop drawing ดีกว่านะฮะ ดูในตามสเกลเดี๋ยวมาคุยทีหนึ่ง อันนี้เรามาคุยเรื่องงานวางผังก่อนละกันนะครับ อันนี้จะมีบ้านเก่ารื้อไปแล้ว อันนี้ story นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเล่าคร่าวๆก็คือเจ้าของบ้านเนี้ย เป็นคนรู้จักกับ ลูกค้าผมอีกอีกที่หนึ่ง แล้วก็สนใจเรื่องให้มาตรวจงานก่อนตอนแรก ก็มีผู้รับเหมาอยู่ ก็ตอนนั้นเป็นบ้านอยู่นะกำลังรื้อกำลังซ่อมกำลังอะไรเงี้ย แล้วก็เจอผู้รับเหมาเจ้าที่ทำอยู่เนี้ย มีปัญหานะฮะ ให้ผมมาตรวจ ตรวจไปตรวจมาเจ้านี้ทิ้งงานนะครับ เบิกไปแล้วหนีหายไปเลยนะฮะ ผมก็สงสารลูกค้ามากเลยไม่รู้จะทำยังไง แบบก็โดนอ่า ยังไงอะไปไปไปขออนุญาตยื่นแบบเนี่ยก็เจอเจ้าหน้าที่ โกงอีกนะฮะ <laughs> โกงอีกทั้งโกงเรื่องแบบเรื่องอ่าผู้รับเหมาทิ้งงาน ผมก็เลยรับต่อรับช่วงก็คือว่า จริงๆไม่ได้รับนะฮะ ก็คือไม่ได้เขาก็ขอร้องฮะ ก็เลยต้องทำให้นะฮะ ก็เลยต้องมา ควบคุมดูแลแล้วก็พาไป ขออนุญาตก่อสร้างแล้วก็ทำแบบ shop drawing ให้นะฮะ จริงๆก็คือเราต้องทำใหม่หมดเลยทำเองใหม่หมดเลย ก็มาถึงตอนที่ว่า เรารื้อถอน อันนี้ก็เป็นลายก็เลยก็แนะนำว่าคงต้องเป็น เพราะว่ามีพื้นที่ข้างเคียงเห็นไหมฮะ เราต้อง มันมีอยู่ไม่กี่วิธีก็คือเข็มเจาะกับเข็ม micropile นะครับ ก็คือเราเลือกเป็นเข็มเจาะมากกว่า คราวนี้ถ้า micropile ตอกนี่ยังสะเทือนนะฮะ เข็มเจาะนี่สะเทือนอ่าสะเทือนน้อย micropile นี่สะเทือนมากกว่าเข็มเจาะนะฮะ เข็มเจาะนี่จะสะเทือนน้อยกว่านะฮะ แต่ต้องทำงานในที่โล่งแบบนี้ฮะ micropile เขาสามารถทำงานในที่แคบได้นะครับ เราทำการเป็นเข็มเจาะ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นไฮดรอลิก micropile นะฮะ อันนั้นก็ งบค่อนข้างสูงมากก็ไม่คุ้มกับงานตรงนี้นะฮะ งานตรงนี้นี่เข็มเจาะเราได้ดินมาด้วย เพราะตรงนี้จะต้องถมนะฮะ ตอนแรกเนี่ยจะมีผู้รับเหมาขนดินบอกไม่ต้องเลย เดี๋ยว balance ดินเนี่ยผมหาลายก่อน สุดท้ายในดินพวกนี้ได้ใช้หมดนะฮะ ไม่ต้องมานั่งเสียอีก เพราะว่าค่าระดับเนี่ย คุณขนออกไปอ่ะ อ่ามันทำงานง่ายโอเคแต่ว่าคุณต้องมานั่งถมจริงๆทำงานก็ถ้าวางระบบดีๆทำงานไม่ยากหรอกครับนะครับก็อันนี้ก็มาดูว่าเรื่องเรื่องตีผังวางลายเดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละรูปนะฮะ เนี่ยฮะนะครับ ก็เคลียร์พื้นที่ผมหาพิกัดคร่าวๆก่อนแล้วก็มาหา grid line center line นะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เขา marking เนี่ยทำเสาทำเอ็นไว้นะฮะละเอียด ระดับเห็นอย่างนี้ระดับมิลลิเมตรเลยนะไม่ได้พลาดเนี่ยประมาณสักโอ้โหแบบ เป๊ะมากฮะโอเคนะครับ อ่ะเนี่ยฮะก็ recheck กันนะฮะจริงๆก็มี N มีอ่า survey อยู่แล้วนะครับนะฮะ อ่าก็เช็คระดับเช็คลายไปนะฮะระดับนี้เดี๋ยวเรามาหาระดับเอาหัวเข็มอ่าเข้ามานะฮะว่าระดับพิกัดเราจะสูงกว่าระดับถนนเท่าไหร่เราก็อ่า ทำอ่า line marking แล้วก็หาอ่า ระดับนะฮะแล้วก็แล้วก็ถ่ายลงถ่ายเข้ามานะครับ offset เส้น offset เส้น offset อันนี้ดีมาเช็คเรื่องมิเตอร์ด้านหน้าที่เขาวางไว้นะฮะก็เรายังต้องต่อท่ออะไรใหม่นะฮะก็เช็คแล้วมันก็จะมีเรื่องของ น้ำรั่วซึมนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดดูว่ามิเตอร์ตัวนี้มัน ปิดวาล์วเช็ควาล์วแล้วก็มีการนี่ผมบล็อกเอาไว้นะฮะไม่รู้ตอนแรกมีคายผมก็เลยว่า เอาเข็มมันถ่ายล็อกเลยล็อกกับตัวไอตัว หมุนมิเตอร์ไม่ให้มีการหมุนอีกเพราะมีอาจจะมีการลักใช้น้ำเลยเพราะว่าพื้นที่ตอนนี้ มันไม่มีคนอยู่คนเฝ้านะฮะเดี๋ยวเช็คเปิดได้ไหมเอ่ย
มิเตอร์มีการหมุนนะครับ เปิดแล้ว เนี่ยฮะเปิดขึ้นมามีการหมุนแสดงว่ามีน้ำเปิดอยู่ด้านในหรือน้ำรั่วจากด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างในมี การใช้ไหมนะครับ แล้วก็จะปิดมิเตอร์นะครับ
อ่าครับโอเคเดี๋ยวไปอีก อ่าวิดีโอหนึ่งนะครับ
คราวนี้มีการหมุนปิดมิเตอร์ฝั่งนี้แล้วนะครับ มิเตอร์มีการหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เผื่อเอา cable tie ล็อกเอาไว้ครับ
โอเคครับก็ตรวจเช็คมิเตอร์มีการรั่วของน้ำนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะตัดต่อของมิเตอร์ ใหม่ก็ล็อกเอาไว้นะฮะว่ามีการซึมอะไรไหมเดี๋ยว recheck กันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็วางแผงวางวางผังของผังบริเวณนะฮะให้ดูก่อนเป็นนี้เป็น อี พี แรกเดี๋ยว ผมว่าน่าจะมี สิบ ยี่สิบ อี พี เลยรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราดูไปช้าๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่อยๆดูไปช้าๆว่าการทำงานระบบเนี้ยให้ดีเนี่ยควรเป็นยังไง จุดที่ต้องควรระวังเป็นแบบไหน นะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะฮะแล้วก็เสีย คือสิ้นเปลืองเสียของพลาดไปแล้วก็ทำงานก็เสียทั้งทั้ง เวลาเสียทั้ง material ต่างๆเสียทั้งเงินทองงบประมาณนะฮะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ติดตาม ไปใน อี พี ต่างๆเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะให้สาระความรู้และการบริการของทางช่องเรานะฮะโอเคครับ